เฮ้ยศูนย์ศูนย์ศูนย์ลงกินน้ำลงกินน้ำ
ปาดคือหลายสีเถอะวะ
หลายสีแม่งนางมีสามสีหนึ่ง
ว้าย
ฝรั่ง มึงอย่าไปสีซุบซีมหาได้ฝรั่ง นิ้วกุดไอ้มึง
ตายบ่มึงนิ้วกุดแท้ โอ้ยพยาบาลครับเฮ็ดจั่งใดนี่ผมสิเศร้ากุดเศร้าขาดผมมีมือจกข้าวเหนียวกินได้ครับ
ตายบ่มึงบักฝรั่ง
แล้วแต่หัวปอดมึงแล้ว
เฮ้ย
มึงกะซีคือกันละบะเขียว
สู้หูอยู่บ่ ในสายลุงหั่นน่ะ มันมีเทวดานางฟ้านำขันเงินขันทอง ลงมาตักน้ำ ขึ้นไปให้พระอินทร์พระพรหมเทิงฟ้าพุ่นน่ะ สู้อย่ามาสี่ซุบสี่ซุบหาแม่
ปาดตีโท
ปาดที่โถ
เฮ็ดจังไหนครับนิ้วผมจังสีบ่กุด
ใส่ สู้อยากรู้บ่ สู้เอานิ้วใดสี่เมื่อกี้นั่น
เอ้ากายเป็นหยังมันคือบ่ยกน้ำมูลล่ะบัดนี้
ว้ายกูบ่ได้สีเนาะ
มามาผู้ใดบอกเมื่อกี้นี่ลงมา มาแล้วบักแขวลงมา
บักแขวกับบักฝรั่งนี่แหละพ่อ
เออบักเดี๋ยวบักฝรั่งนี่บ่มาลงมาพี่ ฝรั่งอยู่นี่ พุ่นหาน่าจะปีพุ่น อันนี้ขึ้นมา จกได้เจ้าของ เอามาดม อม หูด
ยกดากมาดมอมหูด